ยูโทเค็นคืออะไร ยูโทเค็นเป็นตัวกลางการแลกเปลี่ยนแบบดิจิตอลซึ่งสามารถใช้ได้ทั่วโลก โดยอาศัยความได้เปรียบด้านอินเทอร์เน็ต เจ๋งไหมล่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ยูโทเค็นเป็นอะไรที่ได้เปรียบหลายด้าน อยากรู้มากขึ้นแล้วใช่ไหม เรามาทำความรู้จักยูโทเค็นกัน ยูโทเค็นทำงานยังไง ยูโทเค็นมีวิธีใช้หลายวิธี เราสามารถซื้อขายยูโทเค็นได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูโทเค็น ดอท คอม เราสามารถโอนยูโทเค็นให้กับบุคคลอื่นได้ เราสามารถนำยูโทเค็นไปแลกซื้อสินค้าและบริการ เราสามารถเชื่อมโยงยูโทเค็นกับแอปพลิเคชันใช้งานอื่นๆได้ และคุณสามารถนำยูโทเค็นไปใช้ได้ทั่วโลก เพื่อตอบสนองการใช้งานอีคอมเมิร์ซในปัจจุบัน ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะเอายูโทเค็นไปใช้ในตลาดได้ยังไง คุณมีหลายวิธีในการนำยูโทเค็นมาใช้ นำมาใช้เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน โอกาสในการเติบโตด้านการลงทุน โอนยูโทเค็นของคุณไปให้องค์กรต่างๆ ที่คุณสนใจ นำไปให้เป็นของขวัญ บริจาคให้องค์กรการกุศล และอีกมากมายในอนาคต หลายคนอาจสงสัย แล้วมันเชื่อถือได้เหรอ คุณรู้ไหมว่าการสำรองมูลค่ายูโทเค็นคืออะไร เดี๋ยวจะลองอธิบายให้คุณฟัง ยูโทเค็นจะถูกปล่อยออกมาโดย ยูโทเค็น Reserve Limited ภายใต้คณะกรรมการบอร์ดอิสระ ประกอบด้วย นายธนาคารและผู้จัดการต่างๆ ยูโทเค็นจะทำการเพิ่มสัดส่วนการสำรองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเชื่อมโยงกับโครงสร้างการลงทุน จากการบริหารจัดการอย่างรอบคอบสำหรับทุกๆยูโทเค็นที่ปล่อยออกมาสู่ท้องตลาด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ายูโทเค็นจะถูกนำมาสำรองสำหรับเป็นทุนหมุนเวียนที่แนะนำโดยบาเซล การสำรองยูโทเค็นคือการฝากสินทรัพย์ไว้ในแบงก์ที่ได้รับความไว้วางใจ ให้ควบคุมการจัดการบัญชียูโทเค็นซึ่งได้รับการรับรองจากบริษัทประกันภัยเกรด เอ ตามทันกันไหม จริงๆแล้วแบงก์ที่ได้รับความไว้วางใจ จะดูแลบัญชีต่างๆของเรา เพื่อที่จะให้การสำรองเหมาะสมกับมูลค่ายูโทเค็นในตลาด เป็นการสร้างประวัติที่ดีสำหรับการนำไปประเมินมูลค่าในอนาคต ทีนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟัง ว่านำไปใช้ในทางปฏิบัติได้อย่างไร เรามีการจัดทำระบบ barter เพื่อการซื้อขายที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูบาร์เตอร์ Trade ดอท คอม สมาชิกสามารถซื้อขายสินค้าและบริการโดยใช้ยูโทเค็นเป็นหนทางการจ่ายเงินที่สะดวกและปลอดภัย ซึ่งทำให้ง่ายในการพิจารณาสินค้าที่ยุติธรรม คุณสามารถโอนยูโทเค็นทางดิจิทัลให้แก่หน่วยงานที่คุณสนใจในสินค้าและบริการ ขณะนี้ใช้ได้ภายในองค์กรของสมาชิก แต่ด้วยการขยายขอบข่ายของกฎเกณฑ์ที่พัฒนาขึ้น จะทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้ค้าทั่วโลกในเร็วๆนี้ ดังนั้นอย่าพลาดโอกาสที่ยิ่งใหญ่นี้และถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เรามาสร้างอนาคตร่วมกัน เริ่มต้นกับ UFUN และรับข้อมูลเกี่ยวกับยูโทเค็นเพิ่มเติม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูโทเคน ดอท คอม ติดต่อตัวแทนจำหน่ายของเรา หรือเริ่มงานทันทีกับเรา โดยแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการของท่านด้วยยูโทเค็น ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู บาร์เตอร์ Trade ดอท คอม อย่ารอจนถึงอาทิตย์หน้า หรือพรุ่งนี้ หรือค่ำๆ ติดต่อเราตอนนี้เลย